สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมาแนะนำนะครับกับวิธีการซื้อรองเท้าแบดมินตันแบบออนไลน์นะครับก็นะครับสำหรับคนนะครับที่เฮ้ยไม่สะดวกนะครับไปเลือกที่ร้านนะครับหรือนะครับบอกว่าพี่อั้นผมไปที่ร้านแล้วอะแต่มันไม่มีรุ่นที่แบบว่าอะไรอยากได้ร้านเขาไม่ลงนะครับก็อาจจะเจอในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็แบบว่าเฮ้ยอยากจะได้นะครับมันมีวิธีการเลือกไงบ้างโอเคครับพี่อั้นก็จะมาบอกนะครับอย่างที่หนึ่งนะจ๊ะ เลือกร้านนะครับ ที่น่าเชื่อถือเป็นหลักอย่างเช่นว่าที่เขาลงท้ายด้วยมอนะครับหรือคำว่าแนะนำนะครับในพวก Lazada หรือ Shopee นะครับเพราะว่าอะไรครับถ้าเกิดเป็นพวกนั้นเนี่ยเฮ้ยมันเป็นร้านที่ มีความเชื่อถือได้นะครับมีประวัติมีอะไรปุ๊บเนี่ยเขาจะถึงได้เป็นมอนะครับกับร้านแนะนำนะครับไม่ใช่แบบว่าคุณเห็นว่าไอ้นี่มันถูกยังเลยคุณลองไปซื้อนะบางร้านยังมีของปลอมอยู่นะครับพี่อันบอกเลยนะครับดังนั้นเนี่ยต้องซื้อร้านที่เป็นมอนะครับหรือร้านแนะนำเนี่ยจะได้ไม่เจอของปลอมนะครับอย่างที่สองนะครับก็คือว่าในเรื่องของรองเท้าอ่ะถ้าเกิดใครนะครับที่เราตีแบตอยู่แล้วอ่ะมันก็ง่ายครับเราก็จะบอกว่านี่พี่ผมเคยใช้รุ่นนี้มาก่อนนะแล้วก็ถ่ายรูปตรงนี้เบอร์อย่างเงี้ยเข้าไปเขาดูนะครับแล้วก็ถามนะครับรุ่นที่เราอยากได้เนี่ยเฮ้ยมันตรงกับรุ่นนี้หรือเปล่านะครับคนที่เขาขายเนี่ยเขาก็จะรู้นะว่าอ๋ออันนี้เป็น U shape รุ่นที่น้องอยากได้ก็ U shape เหมือนกันเฮ้ยน้องใส่กันได้หรือว่าเขามองว่าเฮ้ยนี่ U shape แต่ว่ารุ่นที่น้องอยากได้เป็น V shape มันใส่กันไม่ได้แล้วเขาก็จะเสนอตัวใหม่มาว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็น U shape เหมือนกันเนี่ยอีกรุ่นอื่นรุ่นอื่นเนี่ยสนใจไหมเห็นไหมครับอย่างเงี้ยก็จะได้นะครับแต่นะจ๊ะในกรณีที่คุณอาจจะบอกว่าพี่อันผมไม่เคยตีแบดมาก่อนเนี่ยผมเพิ่งเข้าวงการ ผมอยากจะเล่นเนี่ยแล้วผมก็อยากจะสั่งอ่ะออนไลน์เพราะข้างบ้านแบบอะไรมันไม่มีรุ่นที่อยากได้นะครับหรือนะครับก็บอกว่าลายมันไม่สวยอะไรประมาณเนี้ยนะครับหรือว่าไม่มีขนาดของผมแต่ว่าให้ผมไปเจอในออนไลน์ผมทำยังไงดีนะครับคุณใช้รองเท้าที่คุณใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ครับเป็นรองเท้าวิ่งนะครับคุณแกะมาเลยนะครับพึบแกะมาพื้นอย่างนี้นะจ๊ะ นะครับ แล้วก็ วัดขนาดนะครับว่ากี่เซนนะครับเซนติเมตรนะจ๊ะ รองเท้าแบตใช้หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับแล้วก็ถ่ายอันนี้นะครับให้ไลน์เขาดูนะครับว่าเนี่ยพี่รุ่นที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันจะเป็นหน้าประมาณขนาดเนี้ยแล้วก็ถึงตรงเนี้ยมันกี่เซนนะครับคุณก็ส่งไปให้ร้านเขาดูแล้วก็แนวเนี้ยถึงแนวเนี้ยมันกี่เซนนะครับหรือนะครับคุณก็ทาบลงมาในนี้เลยแล้วก็ปื้อปื้อไปเขียนจากแนวนี้ถึงนี้กี่เซนแนวนี้ถึงแนวนี้กี่เซนนะครับร้านเขาจะมองว่าอ๋อ มันก็จะเป็นรุ่นนี้นะคุณเป็นหน้า U shape คุณเป็นหน้า V shape โอเคแล้วทั้งหมดรุ่นที่เราอยากได้เนี่ยเฮ้ยมันเป็นสเปคงั้นพอดีนะ อะไรเกิดขึ้นครับอ่าร้านก็จะแนะนำนะครับหรือว่าเฮ้ยมันไม่ใช่สเปคที่น้องใส่ได้นะน้องลองดูรุ่นอื่นไหมแล้วเขาจะแนะนำมาอันนี้ครับก็สามารถนะครับที่จะว่า ได้นะครับ กับรองเท้าที่ถูกใจนะครับ และเบอร์ที่ถูกใจนะครับ ก็หลายคนนะครับที่เพิ่งมาเล่นแบดนะพี่ก็จะบอกเสมอนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ราคารองเท้าแบดมินตันรุ่นเริ่มต้นน่ะ มันอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะจ๊ะสำหรับคนที่ไม่แน่ใจนะครับว่าคุณจะเล่นนานนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทพอนะครับ ถามว่ามันมี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีไหม มีนะจ๊ะ แต่นะครับพี่อันพูดตรงๆนะครับ ในฐานะคนที่มีประสบการณ์มาก่อนนะครับ ก็นะครับคู่ละ เก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยมันก็จะอยู่กับคุณได้นะครับ ประมาณนัก สี่ห้า เดือนประมาณนี้แหละอ่ะเก่งๆครึ่งปีไปเลยนะครับ ในกรณีที่คุณตีทุกวันนะ แต่ถ้าเกิดคุณนานๆตีทีเนี่ยเฮ้ยมันก็อยู่ได้เป็นปีนะ ซึ่งนะครับถ้าเกิดคุณตีเล็กๆน้อยๆอ่ะคุณก็เก้าร้อยเก้าสิบพอนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดคุณตีเรื่อยๆทุกวันไง เห็นไหมครับว่ามันจะหมดไปหกเดือน จากนั้นน่ะคุณก็แค่มาซื้อรุ่นดีๆคู่ละพันเก้าร้อยเก้าสิบหรือสองพันเก้าร้อยเก้าสิบมันก็จะได้แบบว่าไม่เป็นการเสียนะครับ และที่สำคัญนะครับก็คือว่าอย่าลืมนะครับว่า รองเท้าแบดมินตันเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าลงทุนมากๆนะครับ เพราะว่ารองเท้าแบดมินตันที่ดีนะครับ มันก็จะไปช่วยปกป้องขาเรานะครับอ่ะเพราะอย่างเช่นนะอ่ะยิ่งรุ่นแพงนะจ๊ะมันก็จะมีแผ่นคาร์บอนนะครับ กันนะครับ แล้วก็รวมถึงพื้นตรงส้นนี่ครับ มันก็จะมีแผ่นกันอีกชั้นหนึ่งนะ เพื่อนะครับรองรับนะครับ เวลาที่เรา กระแทกลงมานะครับ กระโดดตบอะไรปุ๊บเนี่ยแล้วเราได้เข้าลงใช่ไหมไอ้นี่ก็จะเป็นเกรดสูงขึ้นนะครับ ก็จะช่วยถนอมเข่าเราได้มากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ย ซื้อรุ่นยิ่งสูงยิ่งดีไง แต่ถ้าใหม่ๆเงี้ยเพิ่งหัดเล่นเนี่ยคุณยังไม่สามารถใช้เทคนิคการกระโดดตบได้ครับ คุณก็เอาเก้าร้อยเก้าสิบไปก่อนนะครับ แล้วเมื่อวันไหนที่คุณทักษะสูงอ่ะเอาไปเลยสองพันเก้า สามพันเก้า เพียงก็ไม่ว่านะครับ แต่ว่า ค่อยๆเป็นไปตามขั้นนะครับ เพราะเพียงก็เห็นมาพอสมควรนะครับ แป๊บเดียวเลิกเล่นนะจ๊ะมันก็ไม่คุ้มนะครับ แต่รองเท้าแบดมินตันก็ประยุกต์ไปใช้เต้นแอโรบิกได้นะเออพี่อันบอกมาเลยครับว่าใครเฮ้ยเล่นไม่นานปุ๊บรองเท้าแบดมินตันวิ่งก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเอารองเท้าแบดมินตันไปไปวิ่งเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเฮ้ยนะครับลองไปประยุกต์ใช้เต้นแอโรบิกมัน work เหมือนกันนะเพราะว่าเท้าเนี่ยมันก็แบบมันเกาะเกาะพื้นดีครับแล้วมันทำออกแบบด้านข้างด้านข้างข้างอะไรเงี้ยดีนะครับโอเคครับแล้วจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ